กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ คุณศิระในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นผู้ใช้จักรยานตัวจริงเสียงจริงเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ อยู่กับการติดตามเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครคือ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าเราต้องอยู่กับมันจนจนชั่วชีวิตเราหรือว่าจนชั่วลูกชั่วหลานใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะฝากอะไรไว้บ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วเรื่องเรื่องประเด็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยผมมองมองในอีกอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับนอกจากที่จะไปหาพื้นที่สาธารณะ
อือฮึ
ที่มีพื้นที่หลายสิบหลายร้อยไร่มามาสร้างเนี่ยนะครับ อีกอีกส่วนหนึ่งที่เราทำได้เลยเนี่ยก็คือเราเราทำให้ทุกๆที่เนี่ยในเมืองของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ได้ไหมเป็นพื้นที่สีเขียวเลยได้ไหม
อืม
ไม่ว่าจะตัวบ้านของเราบนถนนของเราบนสถานศึกษาของเราบนที่ทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเปลี่ยนมันได้ไหมจากจากพื้นที่เมืองที่มันเต็มไปด้วยป่าคอนกรีตเนี่ยให้มันเพิ่มพื้นที่สีเขียวในในในทุกๆชีวิตประจำวันของเราได้ไหม
อือฮึ อืม
ผมว่าอันนี้เนี่ยมันมันมันสำคัญและมันใกล้ชิดกับตัวเรามากมากเสียมากกว่าการมีพื้นที่สวนสาธารณะใหญ่ๆอยู่ตามมุมเมืองเสียอีกเพราะอันนั้นเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปหาใช่ไหมฮะ
อืม อือฮึ
เราอยากจะเอ่ออยากจะวิ่งออกกำลังกายเราต้องเดินทางไปถึงสวนลุมเราอยากจะไปขี่จักรยานแล้วต้องไปถึงสวนรถไฟแต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดพื้นที่รอบข้างที่เราใช้ชีวิตดำเนินอยู่ในทุกๆวันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวจริงๆที่ ที่เราสามารถสูดอากาศหายใจเข้าได้เต็มปอดโดยไม่ต้องมานั่งกังวลสงสัยว่าอีกสิบปีข้างหน้าฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เราสามารถเริ่มได้เองนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นอำนาจของกทมที่จะทำด้วยนะครับเรื่องของการปลูกต้นไม้ริมริมทางถนนเรื่องบนเกาะกลางถนนที่
อืม
ทุกวันนี้เรามักจะเห็นแต่ไม้พุ่มนะครับเพราะว่าอาจจะเอ่อมันมันดูแลง่ายมันใช้งบประมาณ บ่อยๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
ถ้าเกิดใช้ไม้ใหญ่อย่างต้นปาล์มก็มีคดีกันอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นไปซะชิม
โอ้อันนั้นก็คดียาวมากใช่ไหมหมายถึงไอ้เรียบประดิษฐ์มนุธรรมใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่า
ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ต้นปาล์มขนาดนั้นเราเราไม่ได้บอกคือจริงเดี๋ยวนี้คนเรามักง่ายแล้วก็ต้องการอะไรที่สำเร็จรูปมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราอยากได้ต้นไม้สวนป่าแล้วก็ไปเอา ขุดมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ต้นมาใหญ่ๆมาเลยแล้วก็มา
ค่ะ
ล้อมกันมานะครับซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากเวลาเกิด
อืมต้นไม้ใหญ่
บ้านเมืองเราเกิด
พายุอ่า
อุทกเอ่อหรือเกิดพายุอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะล้มก็มีสูงแต่นี้ผมมองว่าทำไมเราไม่ลองเริ่มเปิดต้นเริ่มปลูกต้นไม้ใหญ่จริงๆตั้งแต่วันนี้ล่ะครับให้มันค่อยๆโตไปอย่างช้าๆแต่ว่ายั่งยืนแล้วก็แข็งแรงกว่า
อืม
แล้วมันก็จะได้เมืองที่เป็นเมืองสีเขียวจริงๆนะครับ ต่อไปลูกหลานเราต่อไปตัวเราเองเนี่ยวันหยุดเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาพื้นที่ บ้านพักตากอากาศดีๆนอกชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอยู่ของเรากับเมืองของเราที่เป็นมิตรกับชีวิตของทุกชีวิตไม่ดีกว่าหรือ
อืม
นะครับ
แล้วมูลนิธิโลกสีเขียวนี้จะมีส่วนช่วยรณรงค์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จริงๆเราทำอยู่หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องอย่างเรื่องเรื่องประเด็นการจราจรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กำลังพยายามผลักดันกับผู้สมัครผู้ว่ากทมทุกคนอยู่นะครับก็
ผลักดันยังไงคะ
ในในวันอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับเรามีการจัด เวทีดีเบตนะครับ ในวาระเกี่ยวกับเรื่องของการระบบการจราจรในกรุงเทพแล้วก็เรื่องของจักรยานด้วยนะครับก่อนหน้าที่จะมีการดีเบตตรงนี้เนี่ยเรามีการรวบรวมความคิดเห็นจากประชาชนทั่วไปในกรุงเทพที่ที่ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะครับให้เขาช่วยกันเสนอไอเดียความคิดเห็นต่างๆเนี่ย
อืม
มาเพื่อที่จะเอาไปเสนอกับผู้สมัครผู้ว่าให้เขาคิดเป็นนโยบายของเมืองขึ้นมานะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้กันอย่างไรนะครับ เอ่อก็อยากอยากจะ พูดถึงประเด็นตรงนี้นิดนึงนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทุกทุกๆวันนี้สภาพการจราจรในกรุงเทพเราเนี่ยมันดำเนินไปอย่างไม่ยุติธรรมเลยนะครับถ้าพูดกันอย่างชัดๆถามว่าทำไมไม่ยุติธรรมก็คือว่า ตอนนี้คนกรุงเทพสิบล้านคนเนี่ยนะครับเราเดินทางกันประมาณสิบแปดล้านเที่ยวนะครับต่อวันนะครับวันหนึ่งเนี่ยตีว่าคน ถ้าเกิดดูที่ ระบบรถรถสาธารณะเนี่ยเราประมาณครึ่งหนึ่งของการเดินทางสิบแปดล้านเที่ยวเนี่ยคือเดินทางด้วยรถสาธารณะอีกครึ่งหนึ่งเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไปดูข้อมูลรถยนต์ส่วนรถยนต์ในกรุงเทพนะครับ รถยนต์ในกรุงเทพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรถยนต์ส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ
อ่า
นั่งคนเดียวด้วย
อีกประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นรถเมล์เป็นรถแท็กซี่เป็นรถสาธารณะนั่นเองนะครับรถไฟฟ้าที่ว่า
<laughs> รถสาธารณะอืม
work work เจ๋งๆเนี่ยโอ้โหจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะครับอันนี้ผมมีสัดส่วนการเดินทางมาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ลืมไปว่าเตรียมมา
อ่า เป็นไงบ้างคะ อันนี้จากนี้ก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ
นี่นะครับ โอเค
อ่า
ก็เนี่ยฮะรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โห
เท่านั้นเองนะครับที่
เป็นเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องไปต่อยังไงก็ต้องต่อรถเมล์ต่ออะไรอยู่ดีถูกไหมคะอืม
ครับแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ก็ยังกินพื้นที่ ค่อนข้างน้อยถ้าเกิดเทียบกับกรุงเทพทั้งหมดซึ่งมีทั้งหมดห้าสิบเขตนะครับมันเยอะกว่ากันมากๆ
อือฮึอือฮึ เดี๋ยวรอส่วนต่อขยายก่อนแล้วกันนะแต่ไม่รู้ปีไหน
<laughs> เห็นว่าจะปีเจ็ด เจ็ด
<laughs> ฮะ
เจ็ดสองหรืออะไรหรือเปล่านะกว่าจะเสร็จทั้งหมดนะครับ
อ่า <laughs> ค่ะ
ซึ่งต่อให้เสร็จทั้งหมดเนี่ย ถามว่าครอบคลุมไหมมันจะกระโดดกระโดดจาก
อ่า
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่ามันก็ไปไม่ถึงอยู่ดีนะครับตามตามข้อมูลที่เขาคาดการไว้ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยคนครึ่งหนึ่งเนี่ยเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว
อืมอืม ค่ะ
แต่กินพื้นที่ถนนไปมหาศาลมากเลยนะครับคนอีกครึ่งหนึ่งเดินทางด้วยด้วยรถสาธารณะ
อืม
มีจำนวนรถอยู่จริงๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถ้าเกิดมองไปบนท้องถนนเนี่ย
กินพื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดอย่างนั้นก็ได้
เอ่อ อาจจะอาจจะพูดแบบ
ใช่ไหมครับ
ง่ายๆว่าอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับพื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของถนน
อืม
อันนี้คือความไม่แฟร์ของของของกรุงเทพของเรานะครับที่เราจัดพื้นที่ถนนมาเนี่ยแล้วเราปล่อยให้รถยนต์ส่วนตัว เข้าไปในทุกพื้นที่เราพยายามขยายถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้รถยนต์ส่วนตัวมากที่สุดนะครับตรงนี้เลยเลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ
นี่คุณยังไม่นับไอ้พวกวินมอเตอร์ไซค์รถตู้ร้านอาหารร้านค้าที่มาอยู่ริมถนนอีกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะพวกพวกเนี้ยโอเคมันมันมีความลำบากอยู่แต่ว่าพวกเนี้ยยังไงก็ตามมันไม่เยอะเท่ารถยนต์ส่วนตัว
ไอ้พวกนี้กี่เปอร์เซ็นต์เคยไปคำนวณยัง ค่ะ
อ่าครับก็คืออยากอยากจะชี้ตรงนี้ว่ามันมีคนอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่ที่กำลังเอ่อ
อืม
ไม่ได้รับความยุติธรรมคือใช้พื้นที่ถนนน้อยมากๆถูกเบียดอยู่ตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็มีมีคนอีกไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะครับที่เดินทางโดยไม่ได้ใช้ยานพาหนะก็คือพวกคนเดินทั้งหลายแหล่ที่
อืม อืม
อืม
อยู่บนฟุตบาทที่เมื่อก่อนก็กว้างขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็ถูกบีบมาเรื่อยๆเพราะว่าต้องไปแบ่งพื้นที่ให้รถยนต์ส่วนตัวจนเดี๋ยวนี้นี่มันแคบมากๆและในพื้นที่แคบมากๆอย่างนี้ครับ
อืม
พอมีนโยบาย Green City อะไรขึ้นมาเนี่ยก็
อืม
อ่ะเราสร้างทางจักรยานกันแต่จะไปสร้างบนถนนก็รบกวนรถยนต์ส่วนตัวเสียอีกเดี๋ยวจะทำให้ระบบการจราจรติดขัดไปอยู่บนฟุตบาทซะ
อ่า อืม
พื้นที่ฟุตบาทที่มีแค่นี้ถูกซอยเป็นทางจักรยาน แคบเข้าไปอีกฮะ
อืม
แล้วก็ ด้วยวัฒนธรรมของเรามีพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยมาอีกนะครับแล้วยังมีป้อมตำรวจที่มาคอยควบคุมการจราจรติดขัดบริเวณสี่แยกอีกนะครับ
ค่ะ
ยังมีสะพานลอยที่สร้างขึ้นมา
ให้ขอทานไปนั่ง <laughs> ให้ไปขายของ
<laughs> ซึ่งหลายที่เนี่ย สะพานลอยเนี่ยเป็นอุปสรรคมากๆสำหรับคนพิการนะครับแล้วก็สำหรับจักรยานด้วยนะครับ
อ่า อืมอืม อืม
คนพิการเนี่ย แค่พื้นถนน ให้ให้เดินเนี่ยยังยังลำบากมากแล้วแต่ต้องขึ้นสะพานลอยเนี่ยผมเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยอันนี้คือคือหลายสิ่งเนี่ยถ้าโดยมองโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
อืมอืมอืม
เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการเดินทางพวกนี้เลย
ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับรถยนต์มากที่สุด
อืม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังยังได้รับความสำคัญน้อยกว่านะครับเพราะว่าหลายๆหลายแห่งเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถไปได้อุโมงค์ลอดข้ามแยกทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไปไม่ได้ทางด่วนก็ไปไม่ได้โอเคแต่ว่าทางด่วนมันก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เราต้องการให้
อืม อืม นั่นพิเศษอ่าคน
เป็นเลนพิเศษอันนี้จริงๆถือว่าเป็นสิทธิพิเศษอันหนึ่งที่เรามอบให้กับรถยนต์ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็คงจะไปสะท้อนประเด็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
ครับ
จะไปถามวิสัยทัศน์ของผู้สมัครผู้ว่ากทมใช่ไหมคะ
คือจริงๆวิสัยทัศน์ของหลายคนเนี่ย
คาดหวังแค่ไหน
บอกตรงว่ายังไม่เข้าตาเลยนะครับ
อืมอืม
คือคือเนื่องจาก คืออันนี้โอเคละเนื่องจากมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมานานนะครับผู้ว่ากทมทุกทุกยุคทุกสมัยเนี่ยพูดถึงการแก้ไขปัญหาจราจรอยากจะให้
ค่ะ อืมอืม
กรุงเทพเป็นเมืองที่รถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่มีใครกล้าแตะรถยนต์
ใช่
เราปล่อยให้ความอยุติธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นบนท้องถนนในทุกๆวันจนเป็นความเคยชินจนไม่มีคนกล้าไปยุ่ง
อืมอืม
พอเรามีการทำรถรถเมล์ด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ขึ้นมาก็มีเสียง
อืม
บ่นกลดาจากรถยนต์ส่วนตัวมากมายว่าเฮ้ยมาตัดเลนตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ขโมยเลนอ่า คุณเห็นไหมแล้วบางทีเนี่ยรถยนต์นั่นแหละเข้าไปขี่ในเลนเข้าไปขับในเลน
อืม
บี อาร์ ที เลย
ใช่ อันนี้เราต้องการความกล้าหาญของผู้นำเมืองมากๆนะครับที่จะช่วยกัน
อืม อืม
คือนอกจากนอกจากทำเรื่องของกายภาพเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งสำคัญคือเราต้องสื่อสารให้คนในสังคมเข้าใจนะครับ
ค่ะ อืม
คือจริงๆตรงนี้เนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดผมไม่ได้มองว่ารถยนต์เป็นตัวร้ายเป็นปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คนเรามีสิทธิ์ใช้รถยนต์
แต่มันต้องอยู่ร่วมกันได้นะอืม
ใช่ฮะเราต้องอยู่ร่วมกันได้เราต้องใช้รถยนต์อย่างเหมาะสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถยนต์เนี่ยไม่จำเป็นเลยถ้าเกิดเราจะเดินทางใกล้ๆแค่ สามสี่ กิโลอะไรเงี้ยคือในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่คนเดินทางกันไม่เกินสิบกิโลนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วรถยนต์เนี่ยมันเหมาะกับการเดินทางข้ามระหว่างเมืองมากกว่าระยะไกลนะครับ
ระยะไกลอืม อืม
คือระยะประมาณสิบกิโลเนี่ยการขี่จักรยานเป็นเรื่องสบายมากเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ
ค่ะอืม
ตรงนี้เนี่ย ถ้าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์แล้วพร้อมที่จะผลักดันทำจริงๆเราสื่อสารกับคนในสังคมให้ให้เขาเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าคนขับรถยนต์เนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แบบโอ้ฉันจะเอาแก่ใจฉันจะเอาจะได้อะไรขนาดนั้นนะครับ
ไม่มีน้ำใจอะไรเงี้ยอืม ค่ะ
ทุกคนอยากเห็นภาพรวมของเมืองที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่มีผู้นำที่ดีที่กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาทำจริงๆเนี่ย
อืม
อืม
มันแน่นอนครับว่าต่างคนต่างต้องหาทางเอาตัวรอด
ครับ
อ่าชีวิตของเราเราอยากจะให้คุณภาพชีวิตของเรามันแย่ต่อไป
ค่ะ
ตลอดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คือทุกคนก็ต้องต้องพยายามหาทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแต่ถ้าเกิดเรามีวิสัยทัศน์ที่ฉายมาร่วมกันแล้วมองเห็นถึงถึงถึงทางออกที่ดีของเมืองจริงๆเนี่ยถ้าเราสามารถแบ่งพื้นที่
อ่าฮะ อืม เป็น
พื้นที่ที่เราให้กับคนแค่ครึ่งเดียวเนี่ยมาแชร์ให้คนอีกครึ่งหนึ่งที่เขาเดินด้วย เดินทางด้วยระบบสาธารณะเนี่ยให้มีเลนรถเมล์จริงๆที่มันปลอดภัยที่มันสะดวกไม่มีการติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมผมคิดว่าเมืองของเรามันจะสวยมากๆแล้วผู้นำที่ที่ทำได้จริงๆเนี่ยจะเป็นผู้นำที่น่ายกย่องคนหนึ่งของของเมืองเรานะครับ
อืม ค่ะคุณปุณลาภดิฉันมีเวลาให้คุณประมาณห้านาทีสรุปเรื่องนี้ค่ะ
เอ่อสำหรับเอ่อสวนสาธารณะนะครับโดยเฉพาะมักกะสันเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมเอ่อก็อยากเรียนคุณกิติมากับคุณศิระแล้วก็ท่านผู้ชมว่า สุดท้ายนะครับเอ่อ เราถ้าเราจะได้ถ้าเราเป็นลูกอยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีมีคุณค่าต่อครอบครัว เราต้องบอกพ่อแม่
อืม
นะครับผมก็อยากให้ คนกรุงเทพเนี่ยลุกขึ้นมาบอกกับ พ่อแม่ของเรานะครับก็คือ
อืม
รัฐบาลนะครับและก็ผู้ว่ากทม
อืม
ผู้สมัครนะครับว่า เราอยากได้สวนสาธารณะเพิ่ม โดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้เราอยากได้มักกะสันนะครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยถ้าทุกคน เห็น ภาพรวม ใน Google Earth นะครับก็จะค้นพบว่าถ้าเราพลาดที่ดินผืนนี้ไปนะครับ เราจะไม่มีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่อีกต่อไป
อืม
นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าคุณภาพชีวิตของคนกทมเนี่ย กำลังจะ น้อยลงมีคุณภาพที่ต่ำลงนะครับสิ่งที่มันจะมาแทนได้ก็คือสวนสาธารณะนะครับไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะครับการการที่ภาครัฐมองเม็ดเงินอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็อยากสร้าง
อืม
เมกะโปรเจกต์ออกมาเนี่ย ผมก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าการมองถึง ห่วงใยถึงปัญหา ผลกระทบต่อเนื่องของเมกะโปรเจกต์ตรงนั้นเนี่ยได้มองกันละเอียดจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็ความเป็นไปได้ของโครงการทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับ ถ้ามันเป็นสวนสาธารณะไม่ได้ทั้งหมด ผมว่าเป็นได้บางส่วนเนี่ยคนกรุงเทพก็ดีใจแล้วแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดว่าขอแค่นี้แค่นั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็จะดีใจกันยกใหญ่ว่าเอาแค่นี้ไปพอนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ สุดท้ายเดี๋ยวก็ท่านก็ไปทำเมกะโปรเจกต์แล้วก็อยากจะถาม อีก เหมือนที่ เบรกที่แล้วที่ผมบอกนะครับว่าสุดท้าย ความสุข ที่แท้จริงของเรา ก็คือการมีสมดุลของการใช้ชีวิตที่เหมาะสมนะครับ
อืม
พื้นที่นั้นเนี่ย ในแฟนเพจบางท่านเนี่ยบอกว่าอยากให้มันมี ลานจักรยานลู่จักรยานนะครับคุณศิระไปขี่ได้นะครับ
อืม
อืม
<laughs> ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยด้วยแล้วก็มีทั้งออฟโรด
<laughs> ค่ะ อ่า
แล้วก็ทั้งเป็นแบบ city road นะครับ
อืม
อืม
มี สนามกีฬานะครับมีลานกีฬาทุกอย่างเลยเพราะพื้นที่ใหญ่ห้าร้อยไร่เนี่ย
อืม อืม
เรามีทุกอย่างได้หมด เรามีบึงสาธารณะบึงมักกะสันนะครับที่
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวได้ บอกพวกเราไว้ว่าขอให้มันเป็นแก้มลิง
อืม
ขนาดเล็กสำหรับพื้นที่กรุงเทพนะครับผมผมก็อยากให้ผู้บริหารให้ให้รัฐบาลเนี่ยได้ยินเสียงของพระองค์ท่านด้วยนะครับ ผมอยากให้ ผู้บริหารทุกท่านเนี่ย เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าวันหนึ่งท่านทำให้เป็นสวนสาธารณะอย่างแท้จริงนะครับ ผู้คนจะรักท่านผมอยากพูดคำนี้ย้ำนะครับท่านอย่าไปติดกับตัวเลข
อืม
ท่านต้องเปลี่ยน
ทัศนคติ
mindset ของท่านนะครับเปลี่ยน
อืม
attitude เปลี่ยนทัศนคติของท่าน ท่านต้องมาเป็นประชาชนธรรมดานะครับท่านอย่าไปเป็นผู้บริหารแล้วดูแต่ตัวเลข
อืม
ถ้าท่านถามใจท่านว่า ท่านมีเงินแล้ว ท่านให้ลูกของท่านเนี่ยไปโตในห้าง กับให้ท่านให้ลูกของท่านเนี่ยโตในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเนี่ย
อืม มีสวนสาธารณะมีไลเคนให้ลูกๆได้เรียนรู้อันนี้จะดีกว่านะครับ
นะครับ ท่านเลือกอันไหนนะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายนะครับ กรุงเทพต้องหยุดโต
อื
อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่า ท่านผู้สมัครผู้ว่าทุกท่านเนี่ยควรจะรับความเห็นนี้นะครับ
อืม
ถ้าผมเป็น รัฐบาล ผมจะพูดเลยว่า เป็นสวนสาธารณะ แล้วเราย้ายประเทศกันเราย้ายเมืองหลวงกันไม่ใช่ย้ายประเทศขอโทษนะครับ
อืม อืม
แล้วดูซิว่า โหวตของคนกรุงเทพจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือท่านทำโหวตสิครับ แล้วคนจะรักท่าน
อืม
และพรรคของท่านคณะของท่าน คนจะรักท่านมากขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะคุณศิระมีเมื่อกี้จะบอกเสริมอะไรสั้นๆค่ะ
ครับ อ๋อคือประเด็นเรื่องสวนสาธารณะเนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมมืดนะครับ
อือฮะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะ เวลาเวลามีผู้สมัครมาหาเสียงบอกว่าจะสร้างสวนสาธารณะเนี่ยครับ
อือฮึ
เขาก็พยายามที่จะสร้างสวนสาธารณะโดยการดูจากพื้นที่ทุกๆที่ที่เขาสามารถทำได้นะครับคือถ้าเกิดพื้นที่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเขาหยิบไปทำเนี่ยแน่นอนเขาได้รับความชื่นชมนะครับแต่ว่ามันจะมีพื้นที่อีกหลายที่ที่
อือฮึ
เป็นพื้นที่ชุมชนแออัดพื้นที่พื้นที่ชุมชนดั้งเดิมอะไรเงี้ยนะครับที่
อืม
หลายแห่งเนี่ยมีปัญหามากเลย คือตรงนี้จริงๆแล้วถ้าถามว่าตอนนี้ชุมชนแออัดหรือสลัมเนี่ยมันแย่ขนาดนั้นขนาดที่ที่ที่เมื่อก่อนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเป็นหรือเปล่ามันมันมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปมากชุมชนเขาพยายามที่จะดูแลรักษาของตัวเองให้ให้ดีขึ้น
ไม่ขนาดนั้นอือฮึ
แล้วจริงๆแล้วใน ในชุมชนเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีเสน่ห์ต่างๆ มีเอ่อเอกลักษณ์มีงานฝีมือของชุมชนมีมีมี
อืม
เอ่อจุดเด่นๆเป็นคือเป็นช่างเก่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ควรจะอนุรักษ์เอาไว้อืม
ควรจะอนุรักษ์เอาไว้มากกว่านะครับ
อืม
คือ หลายที่เลยนะครับอย่างป้อมมหากาฬก็เป็นเป็นที่หนึ่งที่เป็นประเด็นที่ถูกไล่รื้อมานานเป็นสิบปีแล้วนะครับ คืออยากจะให้มองมุมนี้ด้วยว่าเฮ้ยความจริงแล้วเราไม่ได้ต้องการพื้นที่ คือคืออยากจะกลับมาเรื่องเดิมนะว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันไม่ได้มีแต่รูปของพื้นที่สาธารณะ คือพอ เราไปไล่รื้อชุมชนแล้วมาสร้างเป็นพื้นที่สาธารณะแล้ว
อืม
คนดั้งเดิมแล้วเอกลักษณ์ของชาติและวัฒนธรรมของชาติจะไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันควรจะควบคู่กับพื้นที่วัฒนธรรมไปด้วยอ่า
ใช่ครับใช่เราควรจะอยู่ร่วมกันได้ในพื้นที่สีเขียวที่ที่เราอยู่ครับเรา
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะแล้วก็คงต้องสู้กันต่อไปเพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ในกรุงเทพต่อไปนะคะค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการรู้ทันประเทศไทยแล้วนะคะดิฉันกิติมาธารารัตนกุลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ